สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่องขนมนะครับผมพัมพัมพัมพาม ก็คลิปนี้เราอยู่กันในตี้ทวนเซียน2นะครับผม ก็วันนี้ก็จะเอาพามาฟาร์มนะครับ ในดัน9อักษรนะครับ เราจะมา test กันนะว่า ใน 24 ชั่วโมง 1 วันเนี่ยนะครับ จะได้ประมาณกี่ M กันนะครับผม ก็ตอนเนี้ย ผมได้ทำการ ถือ M ไว้ในตัว ตัวละประมาณ 5M นะครับผมตัวนี้หลุดมา 17M ตอนไหนวะเนี่ย เนี่ยนะครับ ตัวอื่นมันจะตกอยู่ประมาณ 5M นะครับ 5-6M นะครับ ก็ถ้า 1 วันมันได้เท่าไหร่ผมจะลบ 5 นะครับ ก็คือลบ 5M นะครับผม โอเคนะครับ ห้องที่ผม จะมาฟาร์มวันนี้ก็คือห้องทูนะครับ เป็นห้อง ลด พลังโจมตีวิชาลดลง 10% เลยนะครับผม ซึ่ง <laughs> แล้วตัวผมตีวิชาด้วยนะครับผม โอเคมา ยืนเก๊กหล่อนานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตี้เต็มหรือยังนะครับผมตอนนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวขอตั้งตี้แป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ผมไปดูอยู่น่าจะตี้ ยังว่างอยู่นะครับ ที่ตรงนั้นไม่รู้ว่าตอนนี้ยังว่างหรือเปล่านะครับ <laughs> ยืนเก๊กนานแล้วนะครับ โอเครีบตั้งตี้นะครับทุกคน ถึงไหนละโอเคผี โอเคนะครับ ตั้งตี้เสร็จแล้วก็นี่นะครับ กล่องผมกดให้ดูสดๆเลยนะครับ ตี้ทวนทุกตัวนะครับ ใช้กล่องมังกรนะครับผม นี่นะครับ ก็ผมจะใช้กล่องมังกรกับคู่รักนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยว ก่อนอื่นเลยเราจะเปิดเก๊กหมอก่อนครับ แล้วก็เซตตัวอื่นไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ปึ๊บ คู่รักกล่องบอร์ดนี่ครับ ตึ๊ง รู้สึกว่าผมเปิด skill ไว้ว่ะชิบหายแล้วไง เดี๋ยวจะ lag เอานะเนี่ย ปิดก่อน ขอปิดแป๊บนึงนะครับ เซตแต่ละอย่างโคตรนานเลยนะครับ <coughs> แล้วก็ตัวพินนะครับผมพินเปิดกล่องก่อนโอเค ตอนนี้ก็ได้กล่องครบทุกตัวแล้วนะครับ จากนั้นก็ไปดูที่ก่อนที่ผมเล็งไว้ <laughs> เต็มหรือยังเนี่ย <laughs> ยืนเก๊กนานเกินนะครับผม อ๋อตรงนี้ยังว่างครับว่างอยู่ว่างอยู่นะครับ โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงดิเฮ้ย ยังว่างครับยังว่าง เดี๋ยวขอเล็งก่อนนะ โอ้โห โอ้โห ตายแน่เลยถ้าวิ่งมาต้องตายแน่เลยชิบหายแล้วไง จะวิ่งมาไงให้ครบวะเนี่ยเดี๋ยว มันมีมอนอ่ะทุกคน เชี่ยวไงดีวะคือมันมีสระมันเกิดใกล้กันเกินไปนะ <laughs> ชิบหายแล้วคิดก่อนแป๊บนะครับ วิ่งจนหลงแล้วเนี่ยวิ่งจนกูงงแล้วเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้ เดี๋ยวขอยืนแอบตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งมานะเว้ย โอเคทุกคน ตีรู้ไหมตีทวนผมอะใส่ชุด7นะ แต่ก็ยังโดนไอ้รองอะตัวรองอะตบแรงชิบหายเลยนะครับทุกคน ไม่อย่า วิ่งมาเนี่ย <laughs> ใจเย็นเฮ้ย รีบอะเราอะ วิ่งไปใกล้ๆก่อนนะเดี๋ยวจะได้วิ่งโถมเลยนะครับผม โอเคหามุมก่อน หมอรีบไป ลันก่อนลันก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันจะวิ่งมาแล้วนั่นน่ะ เฮ้ยใจเย็นดิพวก โอเคนะครับทุกคนวิ่ง วิ่งไปเลยไม่น่าตายหรอกมั้งเนี่ย เชี่ยตอนนี้ไม่มีแบบ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วลุงลังจังวะ โอเคตอนนี้มีแหวนพ่นนะครับก็คือเอามาตายได้นะครับผม โอเคตบตบ รีบเอาพินเข้าไปเสริมนะครับผม เดี๋ยวตัวไหนโดนตีเนี่ยตัวไหนโดนตีเนี่ย โอ้ผมหาจอไม่เจอว่ะไอชิบหายแล้วไง เชี่ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วจอไหนวะ โอ้โห โอ้โห ทันอยู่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 วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน <laughs> เป็นการตั้งตี้ที่ทุลักทุเลชิบหาย โอเค กด โถม โถม จังหวะนี้โถมนะครับ โถมนะครับผม โอเค โถมได้โถมนะครับ ห้องบอลที่ไหน โอเค เอาดีโถมดีครับ หมอตัวสุดท้าย สุดท้ายหรือยัง โอเค ตอนนี้ก็โถมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวบอสตายเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ยืนสบายแล้วครับผม เพราะว่ามอนตัวนี้ตบไม่แรงนะครับผม โอ้โห เกือบร่วงนะครับ จังหวะเมื่อกี้ <laughs> ผู้เล่นเอาเหนื่อยเลย เดี๋ยวขอตั้งจุดดีๆก่อน เอามันอยู่แบบเกิดใกล้ๆกันหน่อย ให้มันเกิดจุดเดียวกันนะครับ เอาพินเป็นหลักแล้วกัน โอเค เราจะเอาจุดพินเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มันวิ่งไป แล้วก็วิ่งไปตีพร้อมกันนะครับ เดี๋ยว โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็เซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูกันนะว่า ตีประมาณกี่ทีถึงจะตายนะครับ อ่ะ ปึ๊บ ทลายไม่ออกนะครับ 1ทีไปแล้ว 2ทีล่วงนะครับผม ปึ๊บ ทลายออกไหม ทลายไม่ออกนะครับ 2ทีนะ เพราะว่ามันข้างด้วยแหละนะครับผม นี่ทลายพินติดปึ๊บ โอ้โห เกือบ1ทีตายนะเนี่ย ถ้าทลายออก2ทีตอนแรกเลยจะตายเลยนะครับ เท่ากับว่าตีครั้งเดียวตายนะครับผม แต่ว่าถ้าทลายไม่ออกก็จะตีประมาณ2ครั้งนะครับ เอาเฮ้ยตัวนั้นวาร์ปจากไหนมาวะ เดี๋ยว มึงมาจากไหนเนี่ย อ๋อ วาร์ปไปซื้อยามา ตกใจหมด โอเคนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเปิดให้ดูวิธีการเซตแบบสดๆเลยนะครับผม <laughs> ยุ่งยากชิบหายนะครับผม โอ้โห กว่าจะเซตเสร็จนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวดูก่อนผม ไอ้นี่ไว้หรือเปล่า ผมติ๊กคู่รักไว้ทุกตัวนะ มันส่งดอกไม้หรือยังครับ ดอกไม้ถ้าจะ ตัวนี้ของไม่มีเลยว่ะ เดี๋ยวมันเอาไปเก็บไว้ในคลังแน่เลย โอ้ย ผมตั้งเก็บไว้เนี่ย ปิดปิดปิดโอเค ก็พยายามให้มัน ส่งดอกไม้นะครับเพราะว่า บัฟดอกไม้ที่จะได้นะครับผมเดี๋ยวเอาให้ดูนะ นี่นะผมบัฟดอกไม้นะครับผมพลังชีวิตบวก150นะครับป้องกันกับโจมตี15นะครับผมปานบวก1นะครับ EP บวก 5% นะครับถ้าส่งได้โชคดีมันจะกลายเป็นเลือด300นะครับพลังโจมตี30นะครับป้องกัน30พลังปาน2นะครับไอค่าประสบการณ์10เลยนะครับผม ก็แนะนำว่าไม่ต้องแต่งงานก็ได้ครับเป็นคู่รักเฉยๆก็สามารถส่งดอกไม้ได้นะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ มันจะช่วยให้เราฟาร์มง่ายขึ้นไปอีกนะครับผม เดี๋ยวผมก็เช็คก่อนมันไม่ได้ติ๊กคู่รักทุกตัวนี่หว่า โอเค โอเคนะครับผมก็อันนี้ก็คือการเซตของผมนะครับวันนี้นะครับผมก็ เราจะมาดูกันว่าวันพรุ่งนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 1นะครับ วันที่20นะครับผมก็เดี๋ยว ถ้า พรุ่งนี้นะครับผมเวลานี้นะครับเราจะมาดูกันว่ามันได้ทั้งหมดกี่ M นะครับ จุดตรงนี้นะครับเป็นมอน4ตัวนะครับลอง1มอน3นะครับรวมกันเป็น4ตัวนะครับแต่ว่าลองจะเกิดช้าหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่นาทีเกิดนะครับผม ก็ โอเคเก็บของทุกตัวนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวผมจะอัพคลิปนี้ก่อนเป็น EP 1นะครับยังไงก็ รอติดตามนะครับผมเพราะว่ามันข้ามวันนะผมจะอัพคลิปนี้ไปก่อนถือว่าเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งค่อยมาอัปเดตอีกทีนะครับว่า1วันมันได้เท่าไหร่นะครับคลิปนี้ก็ถือว่าผมมา ตั้งตี้ให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือ <laughs> วิธีการตั้งตี้ของผมนะครับผม โอเคนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมเจอกัน แปม